ค้องเปิดร้องที่ผู้ชายก่อนเลยนะครับเรียผมนะในนา<อ>ะจากข้าราชการสองอรเพื่อประเทไทยครับเป็นไงว่า,ากับง,งานนี้กับงานก็น<อ>กเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ครับที่เราจะสนับสนุนกลุ่มงานซีรีส์บอยเลิฟเกิร์ลเลิฟหรือแซฟติกในประเทศไทยนะครับแล้วก็ส่วนที่สําคัญมากๆคือทําอย่างไรที่จะให้ทุกๆคนนะมีการกระตุ้นให้พัฒนานงานให้ดียิ่งขึ้นนะให้กําลังใจคนที่ต้องต้องทํางานอย่างหนักๆกันนะครับเพื่อที่จะ แบกความคาดหวังของประเทศไทยนะครับแล้วก็แล้วก็สร้างชื่อเสียงและไรายได้เข้าสู่ประเทศเป็นจํานวนมากในช่วงที่ผ่านมาครับก็อยากให้มีงานเฉพาะจอะจงที่สามารถที่จะทําให้พวกเขา,เาได้รับกําลังใจเหล่านี้และเป็นการโปรโมทเป็นหมือในเครื่องมือในการประชาสัมพันธ์งานต่างๆที่ท,ที่ดีมากๆต่อต่อสาธารณชนครับผมปกตาคอนเทนต์ในประเทศไทยมันก็มีหลากหลายที่เราออกไปแต่ทำไมคนไทยถึงว่าคอนเทนต์วายมันจะมีจะต้องสุกการครับผมจริงๆมีม,มีทุกมีของงานอื่นๆด้วยนะครับ เป็นหนึ่งในอย่างที่บอกครับเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นยุทธศาสตร์เดียวนะดังนั้นเราก็จะมีงานอื่นๆที่เป็นของภาพยนตร์เองของซีรีส์เองของงานอิสระหนังทดลองมีทุกแบบครับแล้วก็แต่หนึ่งในนั้นที่เรามีความเขาเรียกว่ายูนิคหรือมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆคืองานที่ที่เกี่ยวข้องกับบอยเลิฟเกิร์ลเลิฟและซับฟิกนะฮะตรงตรงเนี้ยสิ่งที่สําคัญมากคือทําอย่างไรที่ที่เมื่อคนทั้งโลกสนใจในจุดนี้แล้วเราจะใช้คลื่นตรงนี้ในการต่อยอดและพัฒนาให้อุตสาหกรรมนี้แข็งแรง และสามารถท <IS> <X ata> ี่เป็นหนึ่งในในผู้นําด้านนี้ในในทั้งโลกได้ครับก็เลยจัดพอบรางมาให้ใช่เป็นต้องใช้คำว่าผมไม่ได้เป็นผู้จัดแต่ผมเป็นผู้สนับสนุนผู้จัดก็คือสมาคมสนับสนุนวายไทยครับผมงั้นจะมาทางพี่เต็มเลยครับสมาครุามาคุเรื่อหินอะไรครับก็คืออย่างอย่างที่ที่บอกไปว่าเรามีเบื้องหน้าแล้วนะครับน้องๆศิลปินไทยที่โด่งดังไม่ว่าจะเป็นบีหรือเจลก็ตามเนี่ยที่ไปโด่งดังหลายๆประเทศเนี่ย มีเบื้องหลังหมดเบื้องหลังคือเบื้องหลังคือฝ่ายผลิตฝ่ายองค์กรต่างๆที่คอยสป,ปอร์ตถ้าไม่มีกลุ่มนักเขียนไม่มีกลุ่มผู้มรกับพวกนี้ก็จะไม่มีน้องๆอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเหมือนกับน้ำพึ่งเรือสือพึ่งป่านะไปไงจะไปด้วยกันนะครับแล้วก็เราทําทุกอย่างเนี่ยเพื่อประเทศไทยนะครับวัฒนธรรมไทยได้ไปสู่ชาวโลกต่างประเทศอย่างที่ผมบอกแล้วไม่จะเป็นการไหว้เยหรืออาหารไทยทุกอย่างที่น้องๆหยิบจับเนี่ยแฟนขลับน่ารักมากซื้อตามเดี๋ยวนี้ยาดมยาหม่องก็ไปไกลแล้วนะครับแ <laughs> ม้กระทั่งอาหารไทย มาม่าต้มยำอะไรนี่พอเราคือแล้วนักแสดงเนี่ยพอไปต่างประเทศเนี่ยทานอาหารฝรั่งบ่อยๆก็เบื่อเราก็จะมีของเป็นอยู่ตัวพอเราไปทานหรือโพสตลงเนี่ยแฟนลับต่างชาตินี่จะถามหมดมันคืออะไรอะไรเงี้ยอายุก็ไปลองซื้อลองดูซิมีที่อยู่ตรงนี้มันก็เป็นการโปรโมทอาหารไทยไปโดยโดยปฏิยายน,นะครับก็เรยกลกายเป็นมาตรสมัครไม่จัดมอบารางวัลนนี้ใช่จัดมอบรางวัลนี้เพื่อเนี่ยเพื่อให้ความสําคัญกับคนทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังครับ,รบเรา เรามองข้ามไม่ได้เราต้องทํางานเป็นทีมเวิร์กและไปด้วยกันแล้วเราก็มีมองข้ามไม่ได้เป็นคนที่สาคัญทั้งสองท่านผู้ใหญ่ใจดีนี่ที่สปอร์ตเป็นกําลังให้เราอันนี้สปอร์ตเรื่องเรื่องปัจจัยอันนี้เป็นสิ่งที่สําคัญที่สุดที่เราจะได้ไปถึงจุดเป้าหมายครับในฐานะนายกสมาคมคอนเทนต์าวคอนเทนต์ายในบ้านเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างคอนเทนต์ายตอนนี้ในบ้านเราเยอะนะครับเยอะมากแล้วก็บางทีอย่างที่ผมบอกไปว่าทุกท่านอาจจะไม่ได้ดูทุกเรื่องแต่เชื่อไหมว่าเราไปต่างประเทศเนี่ย เราขายได้80-90%ต่างชาติอาจจะได้เห็นมากกว่าเราด้วยซ้ำไปฮะแล้วตอนนี้โดยเฉพาะ GL มาแรงมากครับ GL ตอนนี้ยังผู้ผลิตยังยังไม่มากเท่าไหร่เพราะฉะนั้น GL ผลิตมาเท่าไหร่คนก็จะซื้อเหมือนเอาที่ไปฮ่องกงใช่ไหมครับโอ้โหซีรีส์บูธของซีรีส์วนี่โอ้โหขายดีมากบูธแตกจริงๆครับแสดงว่าคอนเทนต์ในต่างประเทศส่งออกได้อย่างได้อย่างดีมากส่งออกได้อย่างดีครับใช่ครับ เพราะอย่างว่าสมาคมก็ช่วยเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวเรื่องโปรดักชันแต่โปรดักชันไทยส่วนมากแล้วไม่ค่อยมีปัญหาดีอยู่แล้วแต่บางท่านอาจจะมือใหม่หน่อยก็จะมาปรึกษาเราแล้วก็ปรึกษาก็เลยมีการส่งเสริมเรื่องมาตรฐานใช่แล้วเร,รื่รรองมาตรฐานใช่ครับนะครับปีนี้มีกระทรวงวัฒนธรรมเข้ามาส่วนร่วมด้วยใช่ค่ะ,ะโดยรัฐบาลนะคะ ดยเฉพาะกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมสงเสริววัฒนธรรมนะคะเราก็คือเป็นหน่วยงานหลักที่ขับเคลื่อนทางด้านอุตสาหกรรมภาพยนตร์ละครซีรีส์สารคดีแล้วก็แอนิเมชันอยู่แล้วนะคะก็พูดง่ายๆว่าเราสนับสนุนส,งส่งเสริมแค่จะทุกมิติส่วนงานประกาศรางวัลเทศกาลในประเทศนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะนอกจากนี้เราก็ยังมีของทางดา้านอบรมพัฒนาศักยภาพผู้ผลิตภาพ,พยนตร์อะไรนะคะถือ่เรียกว่าโอฟอสนะคะแล้วก็ยังมี จัดงานเทศกาลส่งเสริมที่จะไปงานเทศกาลในต่างประเทศนะคะอย่างที่เห็นว่าที่เทศกาลเมืองคานแล้วก็จะมีภาพยนตร์<ม>อย่างเช่นเรื่องผีชายได้ค่ะที่ทเป็นครั้งแรกนะคะท,ที่ได้ไปฉายแล้วก็ได้รางวัล<ม>อย่างนี้นะคะแล้วก็อย่างเรื่องหลานมาอย่างเงี้ยกระทรวงวัฒนธรรมเราก็คือสนับสนุนให้เข้าเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนมามานนะคะจนเข้าสู่ช็อตลิสต์15เรื่องสุดท้ายของออสการ์ะ Oscar, นะคะแล้วก็ ก็คือจะเห็นว่าประเทศอ่ากรมศัลยธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะคะเราพยายามขับเคลื่อนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ละครซีรีส์ให้ให้ไปมีการพัฒนามากขึ้นนะคะมีหนึ่งรางวัลที่กระทรวงวัฒนธรรมมอบให้โจโจ้เนี่ยอันนี้ต้องทาใช่ครับพิจารณาว่ามันมีทางด้านวัฒนธรรมใช่แล้วอันนั้ต้องใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เราก็สามารถเอาคอนเทนต์ต่างๆเข้าไปใส่ในในละครซีรีส์ได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านหนึ่ง รู้ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องแต่งกายดนตรีเพลงศิลปะการแสดงทุกอย่างค่ะตอนนี้ก็าทำได้หมดครับเทนเดนตที่ประกาศมาวันนี้ผ่านการคัดเลือกยังไรขั้นตอนผ่านการคัเลือกคือทางสมาคมจะคัดเลือกประมาณหนึ่งก้อนใหญ่เลยนะครับแล้วก็ส่งให้สมาชิกที่อยู่ในสมาคมประมาณ67บริษัท69ให้โหวตกันเองทีนึงแต่มีข้อแม้ห้าโหวตให้ตัวเองค ที่ได้มันาำตรงกลางใจนี้ฮะก็ภูมิใจครับก็ก็ผมว่ามันก็หลากหลายดีไม่ค่อยเหมือนของของที่อื่นนะผมว่าอันนี้ก็เป็นการที่ว่าเอ่อพคนที่โหวตมาเป็นผููที่อยู่ในวงการนี่หมดนะครับนอกจากโอเคจะเป็นคู่จิ้นหรือคู่วายอะไรเงี้ยอันนี้ก็ให้ประชาชนโหวตไปและอย่างหนึ่งโหวตคราวนี้เนี่ยจะโหวตคู่จิ้นก็ตามหรือหรือเราไม่มีการเก็บเงินนะครับโหวตฟรีได้ตลอดเวลาทีนี้ถ้าหลายคนเป็นห่วงว่าเวลาตอนโหวตระบบรองรับไหวไหม โอ้เนาะไหวสิครับต้องไหวนะครับเพราะแฟนขับเยอะมากทั้งต่างประเทศก็โหวตได้ครับทำไ้ก็โหวตได้คนทุกาสใี่โหวตรีเลยใช่ฟรีครับจะเริ่มโหวตตอนไหนยังไงวันนี้เลยครับเริ่มแต่วันนี้ใช่ครับเดี๋ยวจะเริ่มแต่วันนี้เลยครับจนถึงวันที่จะประกาศรางวัลครับเป็นวันสุดท้ายใช่ครับเป็นวันสุดท้ายใช่แล้วครับจากผัดดีแล้วกันการตบงานคครับก็เป็นอีกหนึ่งยุทธศาสตร์อย่างที่บอกครับก็อยากจะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะให้การสนับสนุนนะครับติดตามนะครับแล้วก็ให้กําลังใจนะับทุกคู่เบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับคนทํางานนะครับคนทํางานในประเทศไทยเก่งมากนะครับแล้วก็แบกรับความคาดหวังของประเทศไทยในการที่จะนำคอนเทนต์ไทยเรื่องราวไทยนะครับเรื่องสนุกสนุกนะครับแล้วก็บุคลากรดีๆครับไปสู่เวทีโลกนะครับผมงานนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับงาน Thailand วายคอนเทนต a อะวอนะฮะ2025ก็อยากจะ ขอเชิญชวนให้ทุกท่านติดตามกันนะครับในอนาคตอันใกล้นี้ครับผมขอบพระคุณครับ,บค,ครับ